สวัสดีค่ะทุกคนปูก็จะมาเปิดกระเป๋าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เพราะว่ามันจะต้องมีการเพิ่มเติมเสริมอะไรลงไปในกระเป๋าของเราในบางชิ้นบางอย่างนะคะ ที่จะจะต้องเสริมขึ้นมากับสภาวะการสำหรับณปัจจุบันตอนนี้นะคะ แล้วก็เวลาที่ปูจะซื้อกระเป๋าเนี่ยนะคะ ขอเล่านิดนึงนะคะ เวลาที่ปูจะซื้อกระเป๋าเนี่ยเป็นคนค่อนข้างที่จะ ซื้อที่จะเลือกแบบที่จะเป็นใบใหญ่ๆเป็นลักษณะเนี้ยนะคะทุกคน เพราะว่าปูไม่สามารถที่จะใช้กระเป๋าใบเล็กได้ เพราะว่าปูเป็นคนสัมภาระเยอะนะคะ คือพกอะไรแบบว่าสิ่งที่จำเป็นที่เราจะต้องอยู่ในกระเป๋าเนี่ยในชีวิตประจำวันเนี่ยที่จะออกไปนอกบ้านเนี่ยคือมันค่อนข้างที่จะหลายสรรพสิ่งเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบใช้กระเป๋าในลักษณะนี้มากกว่าที่จะเป็นกระเป๋าเป้นะคะ เพราะว่าคือปูเป็นคนชอบสะพาย แล้วก็บางทีถ้าเกิดว่าไปซื้อของอะไรเงี้ยปูก็จะเอากระเป๋าเนี่ยมาเป็นเป็นแบบว่าคล้องคอเป็น cross body ไปนะคะ เพราะว่าคือมันก็เหมือนกับแบบว่าอยู่ คือแบบว่าเราก็ save กระเป๋าของเรา save สิ่งสิ่งของของเราที่มีค่าเนี่ยไว้อยู่ข้างหน้ากระเป๋าเราตลอดอะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่า ไม่ไม่ไม่เอามาไว้อย่างเงี้ยปูก็กลัวเรื่องความความแบบว่าไม่ปลอดภัยอะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่ามันจะได้อยู่ในสายตาเราตลอดอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าในกรณีอื่นนะคะ ปูก็จะไม่เอาเป็น cross body ปูก็จะ เอาเป็นแบบลักษณะแบบถืออย่างเงี้ยค่ะทุกคน เพราะว่าถ้าเกิดเป็น cross body เนี่ยสะพายไปแบบหลายนาทีอะไรเงี้ยนะคะ ก็มันก็น้ำหนักมันก็จะไปถ่วงอยู่ที่หลังแล้วก็ที่ไหล่ก็พยายามจะลดน้ำหนักตรงนั้นลงนะคะ เพราะว่ามันก็จะเกิดอาการเมื่อยแล้วก็ปวดไหล่ได้นะคะ ก็พยายามที่จะถือในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ เวลาซื้อกระเป๋าก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะดูทางรูปแบบนะคะ แล้วก็ประโยชน์ใช้สอยด้านในนะคะ เช่น คือถ้าเกิดว่าเป็นเป็นรูปแบบที่ข้างนอกเนี่ยสวยแบบว่าสวยงามมากๆ แต่ว่าไม่มีประโยชน์ใช้สอยด้านในให้แบ่งเป็นแบบว่าเก็บเก็บแต่ละอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปู่ก็จะไม่ตัดสินใจซื้อ ปู่จะเป็นคนที่ดูทางด้านนอกด้วย แล้วก็ด้านในด้วยว่าเขามีประโยชน์ใช้สอยแบบฟังก์ชันด้านในให้เราแยกใส่อะไรเป็นชิ้นเป็นอันไหมนั่นเองนะคะ เพราะว่าการที่เราจะซื้อเนี่ยเราเสียตังค์เราก็อยากจะได้ของที่มันครบครันสำหรับตอบโจทย์ที่เราจะนำมาใช้อะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ก่อนหน้านี้นะคะ เคยใช้กระเป๋าที่ เป็นราคาไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ แล้วก็วัสดุก็ไม่ค่อยดีอะไรเงี้ย แล้วก็พอใช้ไปไม่ถึงเดือนเนี่ยก็ตรงที่เป็นวางด้านข้างอย่างเงี้ยนะคะ ตรงที่เป็นวางกระเป๋าอย่างเงี้ยค่ะ สี่มุมเงี้ยลอกหลุดนะคะ คือเป็นวัสดุไม่ดีก็ก็คือแบบสมสมราคาที่เราซื้ออะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่ามันก็ไม่แพงอะไรเงี้ย จนตัดสินใจว่าโอ๊ยไม่เอาแล้วซื้อซื้อถ้าซื้อของแบบนี้แล้วมาพังอีกอะไรเงี้ย มันก็มันก็เซ็งไงคะ ก็เลย บอกตัวเองว่าจะไม่ซื้อแล้วกระเป๋าที่ที่แบบว่าวัสดุไม่ดี เพราะว่าเสียดายเงินที่จะต้องมาซื้อบ่อยๆอะไรเงี้ย ก็เลยกลายเป็นว่าตัดสินใจว่าใช้ของที่ดีขึ้นมานิดนึง วัสดุที่ดีขึ้นมานิดนึง เราจะได้ไม่ต้องซื้อของบ่อยๆ แล้วก็ กระเป๋าที่ปูใช้ก็แต่ละใบเนี่ยก็ หลังจากที่ปูไม่ใช้ไอ้พวกที่แบบว่าวัสดุไม่ดีปูก็ตัดสินใจซื้อแพงขึ้นมานิดนึงในช่วงที่เขาโปรโมชั่นอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ถูกใจมากๆ เพราะว่าเป็นวัสดุที่ดีแล้วก็เป็นเป็นยี่ห้อที่เขาการันตีในเรื่องคุณภาพเลยก็ว่าได้นะคะ ใบนี้นะคะเป็นของ ดี เค เอ็น วาย ค่ะ แล้วก็ ปูก็ใช้ใช้คือแบบว่าทุกใบที่ปูมีใช้เนี่ยก็เก็บรักษาอย่างดีดูแลอย่างดีนะคะ ก็นั่นแหละมันก็เลยยังใหม่อยู่ค่ะทุกคน อันนี้ไม่ใช่เป็นใบที่เพิ่งซื้อล่าสุดนะคะ ซื้อมันนานแล้วนะคะ น่าจะประมาณสองปีแล้ว แล้วก็ปูก็นำนำมาใช้คือแบบว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่ค่อยได้นำมาใช้เท่าไหร่ก็เก็บปูจะใช้อีกใบหนึ่งอะไรเงี้ย แต่ปีนี้คิดว่าจะต้องมาใช้ใบนี้ เพราะว่าอยากจะเปลี่ยนเปลี่ยนความรู้สึกตามอารมณ์และความรู้สึกแล้วก็ฟังก์ชันด้านในหรือประโยชน์ใช้สอยด้านในเนี่ยก็ตอบโจทย์มากๆสำหรับที่เราจะใส่ของอะไรลงไปอย่างเงี้ยนะคะ ก็เนี่ยค่ะก็เป็นอะไรที่ที่แบบว่าคุณภาพก็ดีนะคะ หนังก็คุณภาพดีมากๆนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันหรือประโยชน์ใช้สอยเนี่ยก็ดีมากๆ เพราะว่ามีอะไรให้เราเก็บแยกย่อยไปเยอะแยะมากมายเลยค่ะทุกคนเนี่ยก็ด้านในก็ดีมากๆเลยค่ะทุกคนกระเป๋าคุณภาพดีเราก็มีความรู้สึกว่ามันใช้คุ้มค่ามากๆกับเงินที่เราเสียไปนั่นเองนะคะ ทุกคนคือแบบคุณภาพเขาการันตีมากๆนะคะ ด้วยยี่ห้อของเขานะคะ ก็มาดูในส่วน ส่วนที่เป็นช่องแรกกันนะคะ เพราะว่าเนี่ยทุกคนดูดิว่าเขามีแบบว่า ด้านตั้งสามตั้งสามอัน แล้วก็มีอันนี้ช่องแรกนะคะ แล้วก็อันนี้ช่องกลาง อันนี้ช่องหลัง แล้วก็เขาก็จะมีแยกช่องเล็กย่อยไปอีกอยู่ที่อยู่ในช่องกลาง ซึ่งเป็นอะไรที่ตอบโจทย์สำหรับปูมากๆ เพราะว่าปูเป็นคนที่ชอบที่จะแบ่งแยกจัดสรรข้าวของในกระเป๋าของเราให้มีความเป็นระเบียบ เพราะว่า มันจะทำให้เราเป็นคนหาของง่ายนะคะ ว่าอะไรอยู่ตรงไหนเราก็หยิบจับมาใช้ด้วยแบบว่าสะดวกสบายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มาดูกันค่ะทุกคน อันแรกนะคะ อันแรกจะเป็น Post-it นะคะ Post-it ก็ปูก็ขาดไม่ได้นะคะ ทั้งเป็นอยู่ที่บ้านด้วยนะคะ ที่มีปูก็มีอีกเล่มนึงนะคะ แล้วก็พกพาไปด้วย เพราะว่าบางทีเนี่ยจดโน้ตอะไรเนี่ยก็สามารถดึงฉีกไปให้คนอื่นหรือว่าเพื่อนๆได้อะไรเงี้ยนะคะ ว่าเรามีโน้ตมีนัดกันหรือว่ามีอะไรที่เราจะต้องโน้ตหาถึงกันอย่างเงี้ย ก็ปูก็ต้องพก Post-it อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นทิชชู่นะคะ คือทุกคนต้องปูปูคิดว่าสำหรับสาวๆปูคิดว่าต้องมีทิชชู่อยู่แล้วล่ะ เพราะว่าบางทีเราต้องเช็ดปากเช็ดหน้าอะไรเงี้ยนะคะ ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆขาดไม่ได้นะคะ เจ้าทิชชู่แพ็คเล็กๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นถุงเล็กๆเพราะว่าเป็นเป็นที่ เป็นที่สำหรับผู้หญิงนะคะที่เราจะต้องพกพกพาเพราะว่าบางทีเราเป็นวันนั้นของเดือนแต่บางทีมันอาจจะคลาดเคลื่อนไปเราก็ไม่รู้กำหนดที่แน่นอนอะไรเงี้ยปูก็ต้องพกติดไว้เพราะว่าเคยมีเหตุการณ์ที่ปูเกิดอุบัติเหตุโดยที่ไม่มีผ้าอนามัยพกไว้นั่นเองนะคะแล้วก็ออกไปข้างนอกเราก็ไม่รู้จะไปขอใครถูกไหมคะแล้วเราจะวิ่งไปซื้อที่ไหนอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่อะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็ไม่สะดวกที่เราจะไปตามหาอยู่ข้างนอกเพราะฉะนั้นปูก็เลยตัดสินใจว่าเราเราจะไม่ให้อุบัติเหตุครั้งต่อไปอีกแล้วอะไรเงี้ยนะคะก็เลยมีความจำเป็นต้องพกผ้าอนามัยสักหนึ่งแผ่นไว้ในกระเป๋านะคะคือ คือผู้หญิงนะคะก็คือแบบว่า เราก็ต้องเตรียมไว้นะคะเพื่อความเพื่อความชัวร์ของเราอะไรเงี้ยนะคะเผื่อมันอุบัติเหตุขึ้นมาอะไรเงี้ยนะคะก็ปูก็ก็จะต้องพกอันนี้ไว้ตลอดนะคะ มาถึงกระเป๋าน้อยของปูนะคะกระเป๋าน้อยของปูเนี่ยใช้มาตัวนี้ตั้งประมาณห้าปีแล้วค่ะไม่เคยเปลี่ยนเลยนะคะเป็นของ เอช แอนด์ เอ็ม แล้วก็ คือไม่ไม่เคยเปลี่ยนเลยแล้วก็ปูก็มอบตำแหน่งให้เขาว่าเขาเป็นกระเป๋าน้อยนะคะเพราะว่าปูจะแยกส่วนออกมาว่าปูจะใส่ใส่อะไรบ้างนะคะที่จำเป็นอะไรเงี้ยก็จะมีมีในส่วนที่เป็นกระจกนะคะอันนี้ก็จะเป็นกระจกนะคะสำหรับสองหน้านะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นที่เป็นใส่บัตรใส่บัตรสมาชิกบัตรตามห้างร้านต่างๆซุปเปอร์มาร์เก็ตบัตร เอ ที เอ็ม อะไรเงี้ยก็จะอยู่ในนี้นะคะปูก็จะแยกออกมาที่สำหรับใส่ไว้ในกระเป๋าน้อยของปูนะคะแล้วก็ จะมีในส่วนของลิปสติกนะคะอันนี้ลิปสติกอันเล็กๆจิ๋วๆของปูเนี่ยก็เป็นของ Bobbi Brown นะคะบางทีปูก็ต้องการที่จะทาลิปบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะคะก็จะพกไว้นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของเป็นเป็น <laughs> ส่วนของยาดมอย่างเงี้ยค่ะยาดมนะคะทุกคนคือแบบว่าบางทีเราก็ขาดไม่ได้เหมือนกันนะคะบางทีก็ต้องการยาดมเหมือนกันอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นเป็นบัตรซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะเนี่ยส่วนเนี้ยก็จะเป็นในกระเป๋าน้อยของปูที่ปูจะแยกออกมาปูจะไม่เอาไปรวมไว้แบบว่ารวมกันอะไรเงี้ยนะคะปูจะแยกส่วนมาถึงในส่วนช่องตรงกลางบ้างนะคะช่องช่องตรงกลางตรงนี้นะคะ ช่องตรงกลางตรงนี้ก็จะใส่เป็นแบบว่าพวก แว่นตานะคะสำหรับใส่ทำคอมพิวเตอร์อันนี้ก็เป็นสำหรับแว่นตานะคะที่จะใส่ทำคอมพิวเตอร์ปูก็จะมีทั้งเป็นแบบว่าในส่วนที่เป็นที่เช็ดแว่นด้วยแล้วก็แว่นตัวแว่นนะคะปูก็จะพกไว้นะคะแล้วก็ปากกานะคะขาดไม่ได้นะคะสำคัญมากๆเลยปากกานะคะก็เมื่อมีโพสต์อิทแล้วก็ต้องมีปากกาด้วยนะคะไม่งั้นก็ไม่สามารถโน้ตได้นะคะ แล้วก็เป็น ยาอมนะคะแล้วก็หมากฝรั่งค่ะทุกคนคือก็ขาดไม่ได้นะคะสองกล่องนี้นะคะเพื่อลมหายใจที่สดชื่นนะคะก็นั่นแหละปูก็ขาดไม่ได้นะคะคือจะต้องมีทั้งสองอันเลยทั้งลูกอมแล้วก็ทั้งหมากฝรั่งนะคะ แล้วก็มาในส่วนที่เป็นอันนี้นะคะเป็นกุญแจที่ลดการจับสัมผัส ที่สาธารณะภายนอกเช่นเปิดประตูหรือว่ากดลิฟต์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสามารถใช้เจ้ากุญแจตัวนี้ได้นะคะก็ก็ปูก็จะใช้เจ้าตัวนี้ด้วยแล้วก็เวลาใช้เสร็จเนี่ยก็เช็ดทำความสะอาดด้วยเจลแอลกอฮอล์ไปอีกทีนึงแล้วก็เก็บใส่กระเป๋านะคะทุกคน แล้วก็มาในส่วนของกุญแจนะคะอันนี้ก็เป็นกุญแจบ้านนู่นนี่นั่นนะคะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่เก็บเหรียญนะคะเก็บเหรียญเก็บเหรียญยูโรเก็บหนึ่งยูโรสองยูโรที่จะเป็นเก็บเหรียญค่ะเพราะว่าปูจะไม่เอาไปแยกไปในไว้ในส่วนกระเป๋าน้อยเพราะว่าคือปูจะแยกส่วนเพราะว่าหนึ่งเนี่ยเหรียญเนี่ยมันก็อยู่ในนี้รวมทั้งหมดเวลาจะหยิบใช้เหรียญอะไรเงี้ยก็หยิบง่ายนะคะทุกคนแล้วก็เนี่ยค่ะก็มีเป็นเป็นแบบเหรียญอยู่ข้างในเยอะแยะเลยนะคะที่เวลาจะหยิบใช้อะไรเนี่ยก็หยิบใช้ได้นะคะนั่นแหละก็เป็นอะไรที่สะดวกมากๆนะคะที่ปูจะแยกเหรียญ ที่จะแยกกระเป๋าน้อยๆอีกอันนึงไว้สำหรับใส่เหรียญนะคะก็ใช้เวลาหยิบใช้เนี่ยก็หยิบใช้ง่ายมากๆเลยค่ะทุกคน แล้วก็มาอันถัดมานะคะในส่วนของช่องกลางนี่ก็จะเป็น ยู เอส บี key ค่ะทุกคนปูก็ชอบพกเพราะว่าบางทีมีงานมีอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะเซฟลงไปใน ยู เอส บี key ได้นั่นเองนะคะ มาถึงในส่วนช่องที่เป็นช่องช่องอันที่เป็นด้านหลังนะคะ ก็จะมีในส่วนของสมุดโน้ตนะคะคือ คือปูรู้สึกว่าเวลาจดสมุดโน้ตเนี่ยมันก็คล่องมันก็ที่จะคล่องตัวนะคะบางทีไม่สามารถไปไป จดโน้ตในโทรศัพท์หรือว่าพิมพ์ในโทรศัพท์แล้วก็เซฟไว้ได้คือด้วยความรวดเร็วแล้วก็เป็นวิธีที่ basic มากๆธรรมชาติมากๆก็คือปูชอบใช้ที่เป็นแบบจดอย่างเงี้ยค่ะจดลงในสมุดอะไรเงี้ยนะคะก็สะดวกมากๆเลยค่ะทุกคนก็ต้องมีพกไว้เล่มเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็กระเป๋าสตางค์นะคะกระเป๋าสตางค์ก็ขาดไม่ได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยโทรศัพท์มือถือนะคะต้องขาดไม่ได้นะคะก็ต้องมีพกไว้นะคะทุกคนแล้วก็ ในส่วนของเนี่ยค่ะทุกคนก็จะเป็นอันเนี้ยกล่องเนี้ยปูซื้อมาไว้เพื่อการนี้โดยเฉพาะเพราะว่าอันนี้ปูใส่หน้ากากอนามัยนะคะ สำหรับเป็น standby อยู่ในกระเป๋าเวลาที่เราอาจจะลืมหรือว่าหน้ากากที่เราใช้มันมันขาดอะไรเงี้ยนะคะปูก็จะ standby ไว้ในกล่องเนี้ยอยู่สองอันนะคะเพื่อเพื่อความที่ มันจะต้องมีไว้นะคะติดไว้เนี่ยค่ะทุกคน เนี่ยปูก็จะปูก็จะเอาแนบไว้เนี่ยสองแผ่นเลยนะคะทุกคนในนี้มีสองแผ่นนะคะเพราะว่าเราไม่รู้เกิดเกิดเราใส่ตัวที่ใส่ไปไปนอกบ้านเนี่ยเราเกิดมันมันตัวตัวตรงนี้นะคะเชือกตรงนี้มันเกิดมันขาดหรืออะไรก็แล้วแต่เกิดอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างน้อยเนี่ยมันยังมีในกระเป๋าของเราเนี่ยอีกสองชิ้นนะคะที่เราเก็บไว้อย่างดีนะคะแล้วก็กล่องอันนี้ก็เป็นแบบว่าเก็บอย่างดีมากๆนะคะทุกคนแล้วก็เนี่ย ไอ้หน้ากากอนามัยเราก็สะอาดอยู่ในกล่องอันนี้นะคะเพราะว่าตอนที่ได้ได้มาปูก็เช็ดทำความสะอาดแอลกอฮอล์อะไรเรียบร้อยแล้วก็เอาหน้ากากอนามัยใส่ลงไปแล้วก็เวลาเก็บก็เห็นไหมคะว่าเขามีปุ่ม มีตัวปิดนะคะสองอันเนี่ยค่ะปูก็จะเก็บไว้ในลักษณะนี้นะคะทุกคนนั่นแหละก็พกพาไปไหนได้สะดวกมากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นอันนี้ก็เป็นเจลสำหรับ ที่เป็นสเปรย์พ่นนะคะเป็นแอลกอฮอล์สำหรับพ่นเพราะว่าบางทีต้องการที่จะพ่นมือจับที่ในที่สาธารณะเราก็พ่นไปนะคะฉีดชืดๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็นั่นแหละ เพื่อความเพื่อความสะอาดนะคะเป็นความมีความนอยเรื่องความสะอาดอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นเจลแอลกอฮอล์นะคะอันนี้เป็นเจลแอลกอฮอล์ของ Molton Brown ซึ่งว่าจะทำรีวิวอันนี้นะคะเพราะว่าอันนี้มันเป็นเป็นเจลที่มีน้ำหอมผสมเหมือนแบบว่าผสมน้ำหอมใส่ลงไปด้วยมีทั้งกลิ่นสามระดับเลยแล้วก็เป็นเจลสำหรับล้างมือที่เป็นแบบว่าให้มือสะอาดด้วยอะไรเงี้ยนะคะก็นั่นแหละปูก็ชอบกลิ่นของเขามากๆกลิ่นของเขาก็สดชื่นเลยนะคะแล้วก็เป็นทำความสะอาดมือเราไปด้วยในตัวนั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะก็แล้วก็มาอันมามาอันช่องหลังนะคะช่องหลังนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่เป็น ถุงมือนะคะถุงมือถุงมือยางสำหรับสำหรับที่เวลาไปจ่ายตลาดอะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะใช้ถุงมือได้หรือว่าถ้าเราไม่ใช้มีติดไว้มันก็สะดวกสะดวกดีที่เราจะมีติดไว้ในกระเป๋าของเราอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นครีมทามือนะคะครีมทามือนี่ก็ขาดไม่ได้เพราะว่าล้างมือตลอดแล้วก็ใช้เจลแอลกอฮอล์ตลอดก็ขาดไม่ได้นะคะอันนี้เป็นครีมทามือของคาราสนั่นเองนะคะแล้วก็มาอันสุดท้ายนี่ก็จะเป็นในส่วนของหูฟังที่สำหรับ ฟังฟังเพลงฟังอะไรที่ผ่านผ่านการเชื่อมต่อโดยโดยบลูทูธในมือถือนะคะซึ่งอันนี้จะจะไม่มีไม่มี ไม่มีสายนะคะเป็นระบบที่เราใส่ไปในหูเลยแล้วก็เปิดบลูทูธต่อกับทางมือถือเนี่ยก็สามารถฟังได้เลยแล้วก็ไม่มีสายเกะกะให้ยุ่งยากปูก็จะใช้วิธีนี้ค่ะสะดวกมากๆนะคะทุกคนแล้วก็เนี่ยค่ะฟังก์ชันในกระเป๋าเนี่ยก็เยอะมากๆนะคะทุกคนดูได้เลยว่า คุ้มค่ามากๆสำหรับที่ได้กระเป๋าใบนี้มานะคะเพราะว่าคือแบบ ช่องช่องนู้นช่องนี้เยอะมากๆเลยค่ะทุกคนแล้วก็ดีมากๆเลยนะคะหนังก็คุณภาพดีมากๆเนี่ยค่ะ คือแบบคุ้มค่ามากๆสำหรับที่ได้กระเป๋าใบนี้มานะคะทุกคนเนี่ย คือดีงามมากๆเลยค่ะทุกคนก็แล้วก็วัสดุก็คุณภาพดีมากๆเลยค่ะทุกคนแล้วก็เนี่ยค่ะคือแบบดีมากๆเลยปูก็ปลื้มปิ่มมากๆสำหรับที่ปูได้ซื้อใบนี้มานะคะนั่นแหละก็ หลายๆคนอาจจะเห็นว่าของปูเยอะมากๆนะคะเนี่ยทุกอย่างที่ปูได้นำมาเปิดวันนี้นะคะก็เป็นอะไรที่เยอะมากๆเลยค่ะทุกคนเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมีความจำเป็นสำหรับชีวิตประจำวันแล้วก็ต้องพกพาไปในกระเป๋าทุกครั้งคือขาดไม่ได้จริงๆนะคะก็คิดว่าหลายๆคนอาจจะอุ้ยของเยอะมากๆเป็นกระเป๋าโดเรมอนโดเรมี่อะไรเงี้ยก็คือต้องยอมรับว่ามันมีความจำเป็นจริงแล้วก็ปูเป็นคนที่ใช้กระเป๋าค่อนข้างที่จะเป็นใช้เป็นใบใบค่อนข้างที่จะเป็นใบกลางๆแบบนี้เพราะว่าสัมภาระของปูเนี่ยเยอะนะคะก็นั่นแหละก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามค่ะก็ถ้าใครมีกระเป๋าอะไรนะคะมาเปิดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะก็มาแชร์มาแชร์กันได้นะคะก็ขอบคุณค่ะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ